เมื่อโลกเดินทางมาถึงกึ่งพุทธกาล กับคำทำนายถึงความอยู่รอดของพระพุทธศาสนา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร
พระอาจารย์คะ เป็นเพราะเราบุญน้อยหรือเปล่าคะที่เราต้องมาเกิดในยุคที่เสื่อมถอยอย่างนี้ค่ะ
โอ้ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาอย่างนี้เนี่ย เป็นบุญของเรามหาศาลแล้ว แค่เกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ยากมากๆแล้วนะ เราลองดูสิว่า เทียบเคียงเพียงแค่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยที่อยู่รอบตัวเราในบ้านเราเนี่ยคนกับสัตว์อันไหนมาก อ้าวนับเลยแมลงมีกี่ตัวยุงมีกี่ตัวแมงวันกี่ตัวมดกี่ตัวหนูกี่ตัวนะแมลงสึ่งแมลงสาบนับหมดเลย <laughs> คือทุกอย่างจนถึงในดินปลวกเปลือกต่างๆที่มีอยู่นี่นับหมดเนี่ย อะไรมากกว่ากันเอ่ย
สัตว์มากกว่า
สัตว์มากกว่ามหาศาลยิ่งบ้านไหนมีพื้นที่หน่อยนะสองไร่สามไร่ห้าไร่เป็นไง สัตว์ไม่รู้จะมีเป็นหมื่นเป็นแสนตัวคนมีอยู่ไม่กี่คนน่ะ นี้แค่สัตว์เดรัจฉานนะ แต่ทั้งคนทั้งสัตว์เดรัจฉานจำนวนมีเท่าไหร่รวมกันหมด ทั้งโลก เทียบกับสัตว์ที่เกิดในอบาย ในนรกเนี่ย ท่านบอกว่าเหมือนกับเม็ดถั่วเขียวเม็ดเดียว เทียบกับจำนวนเม็ดถั่วเขียวในยุ้งฉางขนาดใหญ่ คือมันเทียบกันไม่ได้เลย งั้นเราเองหลุดมาเป็นมนุษย์ได้เนี่ยโชคดีหรือยัง
โชคดีครับ
โชคดีแล้วเพราะเป็นแบบฟอร์มร่างกายที่เหมาะในการทำความดีมากที่สุด แล้วไม่เกิดเป็นมนุษย์เปล่า ยังมาพบพระพุทธศาสนาอีกเนี่ย แล้วเกิดในดินแดนที่รุ่งเรืองที่ศีลสมาธิปัญญาด้วย นี่ถ้าเกิดไปเกิดอยู่ในหมู่เกาะมนุษย์กินคนไปไง
โดนกิน
เราก็ไม่รู้จักมนุษย์ไม่รู้จักพระพุทธศาสนาเลยใช่ไหม อ้าวเกิดมาถึงปั๊บคนอื่นเขาก็ต้มไปล่าหัวมนุษย์มากินน่ะมาต้มกินเราก็คงจะต้มกินด้วยอร่อยดี <laughs> เพราะกินแต่เด็กมานี่ใช่ไหมวันๆก็อ้าวเช้าตื่นมาจะไปล่าใครดีเนี่ย <laughs> จะถลกมามาต้มกินเนี่ยแย่เลย แต่นี่เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา เกิดในดินแดนประเทศไทยที่มีพุทธศาสนาอยู่ แล้วยิ่งถ้าเกิดใครได้เข้าวัดประพฤติปฏิบัติธรรมนะต้องบอกว่า เป็นบุญของเรามหาศาลแล้ว เหลืออย่างเดียวคือว่าทำอย่างไรจะไม่ประมาทในการทำความดี อย่าเป็นใกล้เกลือกินด่างอุตส่าห์โชคดีเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา แล้วก็เกิดในดินแดนที่มีพุทธศาสนาอยู่เราเองก็มีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วมาเพิกเฉยละเลยไปนะไปยุ่งอบายมุขไปทำสิ่งไม่ควรแต่ไม่ปฏิบัติธรรม เสียโอกาสไปเลย อย่านะอย่า ขอให้ตระหนักว่าเราในโชคดีสุดๆ ความโชคดีของเราเนี่ยไม่ใช่หนึ่งในล้านนะ แต่อยากจะบอกว่ามันยิ่งกว่าหนึ่งในหมื่นล้านอีกเนี่ย ถ้าเทียบว่าทั้งโลกมีอยู่คนอยู่ เจ็ดพัน กว่าล้านคนนะ ถ้าเราเป็นคนที่โชคดีที่สุด อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยโชคดีหรือยัง โอ้โห โชคดีมากเลยนะ มากๆเลย แต่เทียบกับสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย เราเกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาอยู่ในภาวะอย่างปัจจุบันนี้เนี่ย โชคดียิ่งกว่าหนึ่งในหมื่นล้านอีก เอาจำนวนสรรพสัตว์มารวมกันเข้าเนี่ย หมื่นล้านชีวิตเลือกมาหนึ่งชีวิตเนี่ย รวมเสร็จแล้วยังไม่เท่าเราเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ถามว่าเราบุญน้อยหรือเปล่า ถึงเกิดมาในยุคที่พุทธศาสนาเรียวลงเนี่ย ไม่ใช่เลย บุญเรามากเพียงพอแล้ว แล้วยุคนี้ต้องบอกพวกเราตรงๆว่าเป็นยุคที่ท้าทายมาก ท้าทายยังไงเอ่ย ท้าทายเพราะว่า มนุษย์มีอายุไขเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้า ปี เป็นยุคที่มนุษย์มีกิเลสหนาปัญญาหยาบพอสมควร เรายังมีพระพุทธศาสนาให้เราศึกษาปฏิบัติ แต่ว่าสิ่งแวดล้อมก็ไม่ถึงกับดีนัก เพราะคนพาลก็มีมากพอสมควร เราเองต้องไม่ประมาทนะ เกิดเราเองตั้งหลักไม่ดี ถามว่ากิเลสในตัวเราหมดหรือยัง ยัง เผลอนิดเดียวเนี่ย คนจูงออกไปนอกทางได้ง่ายๆเลยนะ อย่าไปเผลอเชียว เด็กบางคนเล็กๆก็ดูเรียบร้อยดี เผลอไปคบเพื่อนเกเรเข้าเสียคนไปเลยนี่ใช่ไหม งั้นเราเองแม้ตอนนี้โตแล้วไม่ใช่เด็กก็ตาม ก็ยังประมาทไม่ได้ ถ้าประมาทเราอาจจะหลุดไปนอกทางก็ยังเป็นไปได้ ขอไม่ประมาทแล้วก็เดินหน้าทำความดีให้เต็มที่ แต่ถ้าเกิดชาตินี้สำเร็จเคยพูดหลายครั้งว่า ชาติต่อไปสบาย เพราะเหมือนกับชกกับมวยรุ่นเฮฟวีเวทมาแล้ว น็อกไมค์ไทสันได้ ไปเจอรุ่นฟลายเวทน่ะ หมูหมู ในยุคที่มนุษย์อายุน้อยๆ กิเลสเยอะๆอย่างนี้ เรายังสร้างบารมีจนกระทั่งตลอดรอดฝั่งได้ บุญเกิดขึ้นเกิดมหาศาล เพราะแต่ละอย่างกว่าจะทำได้แสนยาก แล้วพอมาเกิดชาติต่อไปที่มนุษย์มีอายุมากกว่านี้นะ สิ่งแวดล้อมดีกว่านี้ เราก็จะชนะไปได้อย่างเย็นๆ ดีไหม
ดีครับ
แล้วในยุคที่ท้าทายนี่แหละ จะท้าทายเป็นทวีคูณ ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างไกลเป็นอัศจรรย์เลย ไร้ขีดจำกัด เราจะเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้มากเพียงใด อยู่ที่ใจของเรานั่นเอง แล้วพวกเราโชคดีที่ว่าเราได้มาพบพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ซึ่งหัวใจท่านกว้างใหญ่ไพศาล ท่านไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่แค่ประเทศไทยนะ ขยายไปคลุมทั้งโลกแล้วเนี่ย คลุมทั้งสรรพสัตว์ทั้งปวง ดังนั้นเราไม่ได้สร้างบารมีอย่างโดดเดี่ยว แต่เรามีหมู่คณะ มีผู้ที่เข้าใจถึงคุณค่าของพระพุทธศาสนา คุณค่าของความดีของบุญกุศล แล้วมาร่วมแรงร่วมใจทำกันเนี่ยมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราลุกขึ้นมายืน ผงาดขึ้น แล้วก็เอาศักยภาพเรามาใช้ให้เต็มที่เลย เมื่อไหร่รู้สึกว่าชักจ๋อยๆรู้สึกปัญหามันเยอะเรื่องมันมากกลุ้มแค่ตัวเราเองเราก็หนักแล้วนี่นะคิดอย่างนั้นเมื่อไหร่ปั๊บ ให้มอง หลวงพ่อ แล้วเหมือนมีพลังจากท่านมาถึงตัวเรา ว่าท่านก็มีคนไม่เข้าใจโจมตีกล่าวหาอะไรเยอะแยะมากมายท่านเคยท้อไหม ไม่เคยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยดูท่าน แล้วรู้สึกว่ามีพลังเกิดขึ้นในใจว่า ให้มองปัญหาที่เราเจอเรื่องส่วนตัวของเราเป็นเหมือนขี้ประติ๋วเลย ดีทีนึงก็หลุดไปเลย เราไปดูให้มันใหญ่มันก็จะกลายเป็นโอ้โห เข็มก็กลายเป็นเสาเข็มมันจะทับเราให้ลุกไม่ขึ้น แต่เมื่อไหร่เราขยายจะเราให้ใหญ่นะ ใหญ่พ้นจากตัวของเรา พ้นจากแวดวนรอบๆตัวของเราขยายไปถึงโลกทั้งโลกเนี่ย เมื่อนั้นเราจะพบว่าปัญหาที่เราเจออยู่มันเหมือนกับจิ๊ดเดียวเองอะ ดีทีเดียวก็หลุดไปแล้ว หน้าที่เราเองไม่ใช่มานั่งพะวงกับปัญหาตรงนี้แต่มีว่าเราจะเอาศักยภาพของเราเองที่มีอยู่เนี่ยมาใช้เพื่อการเผยแผ่พระศาสนาให้ขยายครอบคลุมไปทั้งโลกได้อย่างไร ให้คุ้มกับที่โชคดีเกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาด้วยอาการของผู้ชนะโลกว่าชาตินี้เราชนะแล้วจริงๆมาสร้างบารมีอย่างคุ้มค่าได้บุญไปมหาศาลดีไหมเอ่ย โมทนาทุกคนด้วยขอให้ทำสำเร็จตามที่ตั้งใจนะ
สาธุ
สาธุ